วันนี้เรามาหัดตัดต่อคลิปแบบนี้กันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงดูคลิปนี้จบทำเป็นแน่นอนจ้า
เดี๋ยวเพื่อนๆตั้งกล้องแล้วถ่ายคลิปตามนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยจ้า
ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังจุดสิ้นสุดที่เพื่อนๆยืนอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรากำลังจะก้มหยิบไม้ในฝั่งซ้ายค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก ส่วนนี้เราไม่เอากดลบทิ้งได้เลยค่ะ จิ้มที่คลิปด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเลื่อนหาฟังก์ชัน Overlay หรือภาพซ้อน คลิปจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างที่คลิปแล้วลากไปด้านหน้าสุดได้เลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรายกไม้ขึ้นบนหัวค่ะ ได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วจิ้มที่คลิปหนึ่งครั้งแล้วกดแบ่งฉาก จิ้มที่คลิปด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ
จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันตรึง จิ้มที่คลิปด้านล่างหนึ่งครั้งค่ะ เลื่อนหาฟังก์ชันมาสก์ เลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้า กดกลับกันค่ะ กดค้างที่สี่เหลี่ยมสีเหลืองแล้วลากไปให้คลุมตัวเราเลยค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังตำแหน่งที่เรายกไม้ขึ้นด้านบนค่ะ กด keyframe เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่สี่เหลี่ยมสีเหลืองแล้วลากตามไม้ลงมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่สี่เหลี่ยมสีเหลืองแล้วลากตามไม้ลงมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่สี่เหลี่ยมสีเหลืองแล้วลากตามไม้ลงมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่สี่เหลี่ยมสีเหลืองแล้วลากตามไม้ลงมาค่ะ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปด้านหน้าอีกเล็กน้อยค่ะ กดค้างที่สี่เหลี่ยมสีเหลืองแล้วลากตามไม้ลงมาค่ะ จิ้มที่คลิปตรึงด้านบนหนึ่งครั้งค่ะ กดค้างที่ท้ายคลิปตรึงแล้วลากไปให้เสมอกับคลิปด้านล่างได้เลยค่ะ และนี่คือคลิปที่ได้ เพื่อนๆสามารถนำคลิปไปใส่เอฟเฟกต์เสียง และบันทึกคลิปวิดีโอไปเรียกยอดวิวในเพจของเพื่อนๆได้เลยค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ